สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้มัดรวมสี่นอยนะครับพี่ๆก่อนเข้าไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับก็เป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองนะครับเนาะเข้าไปทักทายรับชมก่อนนะครับชื่นชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ๆสมาชิกนะครับ สำหรับของเราเมื่อวานนี้ในสูตรเม็ดเดียวต้องใช้คำว่ากราบขอโทษขออภัยนะครับมาแค่ มาแค่สายวิ่งนะครับในรอบปกตินะครับผมเนาะ ก็ในรอบปกตินะครับเนาะเฉพาะกิจนะครับขอสรุปผลก่อนนะครับ เฉพาะกิจสามห้าหนึ่งเจ็ดหกนะครับของเรานะครับไม่มานะครับสามก็มาแค่เป็นเลขวิ่งเลขหน้านะครับ รอบพิเศษ สองหนึ่งแปดกับสี่หนึ่งอันนี้ก็ไม่มานะครับ รอบปกตินะครับสองเก้าสองเก้ากับสามสี่นะครับรอบนี้นะครับใครเอาสามไปวิ่งไปรูดนะครับหรือว่าเอาสามมาประกบคู่นะครับ เนาะประกบคู่ในตัวที่ผมเน้นนะครับก็เข้าไปที่สามสี่ตรงๆนะครับผม ในรอบปกติมานะครับรอบพิเศษไม่มานะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับแปดสามเจ็ดกับสองสองนะครับในรอบนี้ใครเอาสามไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สามเจ็ดนะครับเสียดายที่รูดตัวผิดนะครับพี่ๆต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับ วันนี้ขอให้แตกเด้งๆก็แล้วกันนะครับผม วันนี้นะครับผมให้วิ่งไปที่ ให้วิ่งไปที่สี่นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขห้า เน้นรอบปกติ ลอง วี ไอ พี นะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับผม ตัวเน้นของเรานะครับตัวเน้นของเราก็ ตัวเน้นของเราจะเป็นในที่ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับ ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้านะครับผมเนาะ ใครไม่ชอบห้านะครับเอาสี่มาประกบคู่ได้นะครับสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้านะครับประมาณนี้นะครับผม วันนี้ขอให้มาทั้งวิ่งทั้งรูดก็แล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้มาเลขวิ่งอย่างเดียวเลย เลขรูดไม่มานะครับเมื่อวานนี้ ตัวเจาะผมให้ไปที่ สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า แปด นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสลับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับมารวมสี่นอยนะครับ ก่อนออกไปนะครับขอกำลังแรงใจจากพี่ๆสมาชิกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ารับชมหนังขายาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับผมกับสวัสดีครับ